สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k k Diy ด้วยนะฮะ สวัสดีผู้ติดตาม สามร้อยสิบแปด คนด้วยนะครับผม แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ เราอยู่กันในเกม ผีหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะผมเราจะลองมาเล่นเกมตัวนี้นะครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งเราจะเล่นเกมใหม่ เล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง เคยลงไปแล้วเทนแล้วก็ลบแล้วนะฮะ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้นะ เราอยู่กันในลุคใหม่นะผม เอ้ย ยุงกัด ข้ามก่อนนะ เราจะมาดูเนื้อเรื่องของมันจะเป็นยังไง ลืมตาขึ้นมาในห้องทำงาน อืม ฉันน่าจะเผลอหลับไปเกือบเที่ยงคืนแล้ว
What is it?
อะไรอะ
Strange.
แปลก มันน่าจะเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่ตอนนี้
No one else should be here. I'll go check.
ต้องไปตรวจดูสักหน่อย เก็บไฟฉาย โดยมองไปที่ไฟฉายแล้วก็กดปุ่มดำเนินการนะฮะ นี่ไง แล้วก็กดเปิดไฟดู
Ah, yes, the tablet.
แจ๋วเลยมีแท็บเล็ตด้วยสถานี ตำรวจ
Department relies too much on this new monitoring system.
เอ่อ ศูนย์เฝ้าระวังใหม่นี้ราคา
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
ขนาดนี้คงจะเนรมิต สักอย่างหนึ่ง อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ จำไม่ได้ ขอ ดูก่อนนะ
How much does it cost?
ต้องหมดเงินไปเยอะเลย ขอกดดูก่อนนะ
Okay, got it.
โอเค เข้าใจแล้ว
What a comfortable gadget.
ระบบนี้ ไม่ได้แย่มาก
Ten years, these are gonna be everywhere.
อีกสิบปีพนันได้ เลยว่าจะพบมันในทุกที่
Still, a human is irreplaceable.
แต่ ไม่มีทางได้เวลาออกไปตรวจตราแล้ว
I'll go ahead and have a look around. Battery drains out very quickly.
แบตเตอรี่จะหมดจนจะหมดแล้ว
Need to save the battery's energy.
ฉัน ต้องระมัดระวังมากขึ้น โอเค ปิด เปิดไฟไว้เกิ
Excellent. There's a charger in Ben's office.
น เยี่ยม ฉันคิดว่ามันแบบที่ชาร์จแบตเตอรี่
Hell, what is it?
นั่นมันบ้าอะไรกันน่ะ
They better approach the fuse box in the control room.
ฉันต้อง ไปแผงไฟควบคุมห้อง แผงผ นัง
According to the evacuation scheme on the wall in my room,
ผนัง ออฟฟิศของบอกว่าห้อง ควบคุมอยู่ที่บี
the control room is in B seven.
เจ็ด อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้า มาเลยก็เจออะไรเลย มาเลยก็เจอของดีเลย มีอะไรให้อ่านไหมจ๊ะ ไม่มีอะไรครับ โอเค เอ่อ หาห้องควบคุมไฟให้เจอใช่ไหม ประตูจงเปิดออก โอ้ เปิดไม่ได้เลยครับ ตรงนี้แหละ ขอไปดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้น่าจะเปิดได้แน่ๆ คอยดูนะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ เรียบร้อย เฮ้ย บรรยากาศมันช่างวังเวงซะจริง ปิดประตูนี้ก่อน ขอดูตรงนี้ เอ่อ ห้องนี้เปิดได้ไหม มันล็อกอยู่ พวกนี้เขา เขาจะยังไม่ให้เราเปิดนะครับ เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะเปิดให้เอง ตัวนี้เป็น เอ่อ กล้องวงจรปิด ขอเปิดดูก่อน ตัวนี้ก็ล็อกอยู่ มีปืนไหมเนี่ย ถ้าเจอของดีนี่ทำไงเนี่ย โอเค มันต้องเดินไปตรงข้างหน้านี่แหละ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ไฟฉายนี่เอง ตกใจหมดเลย โห มืดมากครับ ท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย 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 มันหุ่นยนต์หมานี่ว่ะ ที่เขาเรียกว่า แอนิเมทรอนิก มันเป็นหมาลงพุงไว้มีพุงด้วยฮะ กินเยอะนะเราเนี่ย บ้า ไม่มีรหัสเลยครับ ห้าหนึ่งหกศูนย์ ห้าหนึ่งหกศูนย์ ใช่ไหม โอเค อ่า แบบนี้ต้องใช้ที่สแกนแล้วนะครับผม ต้องใช้คีย์การ์ดเนาะ อะไรวะมันขาดเมื่อกี้มีไฟอยู่ ตรงนี้มันเป็นห้องระบายแอร์ปะเนี่ย ให้ตายเถอะ อ๋อ ขอลองเดินไปดูก่อน ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่าวันนี้ ขอไปนะ อ๋อ ในนี้นะสิ ในนี้นะสิ ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ไอแผงควบคุมไฟ เราวิ่งได้นะครับผม เฮ้ย นั่นไง โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ย เรียบร้อย อ่า โอเค อะไรต่อ ยังไงต่อ ว้าว เฮ้ย บ้า ไอ้ตายเถอะ โอ้
What a terrible dream.
ฝันน่ากลัวจริงๆ
It is midnight already.
เที่ยงคืนแล้วได้ เวลากลับบ้าน
Time to go home.
เฮ้ย ใครโทรมาวะ สายสุดท้ายหวังว่าจะไม่ต้องออกไปไหน
Night call. Let's hope nothing serious.
สวัสดี บิส ช่างเป็นค่ำคืนที่พิเศษใช่ไหมล่ะ ฉันแน่ใจว่าแกคงจำฉันไม่ได้ นานแล้วนับตั้งแต่เจอกันครั้งสุดท้าย รู้สึกยังไงกับระบบเฝ้าระวังใหม่ หืม แกเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน ตอนนี้ได้เวลาชดใช้แล้ว บางส่วนในอาคารมีเสียงสะท้อนจากอดีตพยายามค้นหาให้เจอแล้วมาดูกันว่าแกจะแน่สักแค่ไหน
What a psycho!
ไอ้โรคจิต แม่ ย่อยเกิดอะไรขึ้นกับไฟเหมือนฉัน
What happened with the lights?
เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน
Some kind of deja vu?
ไม่เจอก็บ้าแล้วมั้ง
Um, I should go check out the fuse box in the control room.
ฝันเนี่ยฉันต้องไปตรวจ ดู สวิตช์ในห้องควบคุม เมื่อกี้อะไรอ่ะ มันมีอะไรตรงนี้ ให้ฉันอ่านด้วย ขอไปดูก่อน ติดอะไรวันนี้ เฮ้ยมันไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นปะ อ๋อ มันอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกัน เฮ้ย เอ่อ ขอดูนี้ก่อนนะ ฉันนำเสนอต่อเอมม่า ฉันจะจดจำวันนี้ไปตลอดระยะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของฉัน เริ่มต้นฤดูร้อนและการเปิดตัวแอนิเมทรอนิกแบบเคลื่อนที่ได้ที่สามารถเสิร์ฟพิซซ่าให้เด็กๆ รวมทั้งให้ฉันได้เพิ่มระบบควบคุมระยะไกลสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในกรณีมีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ฉันพบชิ้นส่วนอะไหล่จากชุดหนึ่งในเจ้าแอนิเมทรอนิกรุ่นเก่า มันขึ้นสนิมแต่ยังคงทำงานได้อยู่ และฉันยังได้ปรับแต่งมันให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ต่อจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปกป้องเด็กๆ ฉันมีแนวคิด สองสาม ประการ แต่ฉันคิดว่าหน่วยราชการอาจปฏิเสธการให้ความร่วมมือ แต่ก็ยังควรลองอยู่ดีนั่นแหละ นอกจากนี้เราเริ่มได้รับข้อเสนอจากองค์กรอื่นๆ ที่ต้องการเข้าถึงแผนภาพแอนิเมทรอนิกของฉัน แต่ฉันปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมด เนื่องจากติดสัญญา โอเค ตัวนี้มันเป็น อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ เอ่อ เอ้า ตรงนี้เราเก็บไปแล้วเหรอ จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งตรงนี้นะเนี่ย เมื่อกี้มีอยู่ตรงเนี้ย เอาไปไหนแล้ววะ หายแล้วเหรอ เฮ้ยบ้า ให้อ่านแค่นี้เองอะ ขอ แผนผังตัวนี้หน่อย ห้องของเรามีทั้งหมดแค่นี้เหรอ ห้อง บี เจ็ด ใช่ไหมที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือตรงที่เราออกไปตอนที่เจอฝันนั่นแหละ โอเค มันทำให้เราได้รู้ว่าหลายๆอย่างมัน ในนี้มันต้องมีคดีอะไรซับซ้อนแน่นอน อยากให้ห้องที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นห้องเซฟแบบ ปีศาจหรืออะไรก็ได้ที่มันเข้ามาไม่ได้อะ โอเค แต่เวลาไปเจอความจริงสักทีสินะ เอเมนดา เอมม่า โอ้ไม่ใช่เอแมนด้านี่หว่า ขอดูแล้วกัน <coughs> ดูเหมือนว่าร้านถูกปิดลงเนื่องจาก เอ่อ สู้คู่แข่งไม่ได้ และยังมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นด้วย มีชุดแอนิเมทรอนิกที่ออกแบบ ขึ้นเป็นพิเศษสำหรับคนสวม แต่มีคนพูดกันว่าคนที่อยู่ในชุดจะเริ่มเลือดออก และกรีดร้องในทันทีทันใด เด็กๆต่างกลัวชุดจะบีบรัดร่างกายของตน ข่าวร้าย งาน เอ่อ ข่าวร้าย <laughs> ข่าวรายงานว่า เอ่อ เขายังคงมีชีวิตอยู่ ฉันสงสัยว่าเหตุใดชุดจึงทำงานผิดปกติเช่นนั้น มันมีผีสิงไงล่ะ ตอนนี้ร้านใหม่ได้ใช้เงินมหาศาลในการทำโฆษณาและทุกคนต่างพูดถึงเกี่ยวกับมัน แต่แอนิเมทรอนิกเดินไม่ได้นะ อย่างน้อยมันก็ทำเก๊กหน้าเข้ม ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจดจำที่สุดที่เกิดขึ้นและ เอ่อ ละแวกนี้ในรอบหกเดือนที่ผ่านมา ซึ่ง แอนิเมทรอนิค นะครับผมเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะมันมีปฏิกิริยาแปลกๆเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะครับผมถูกตั้งระบบมาแต่ก็น่าจะผิดพลาดนะครับผมทำให้เครื่องรวนนะครับผมแต่ในหลักการเป็นจริงแล้วเขาพยายามสื่อว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่สิงสิงสถิตอยู่ในเจ้า แอนิเมทรอนิค นะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันประตูนี้มันล็อกอยู่อีกแล้ว เหมือนในฝันเป๊ะเลย แต่ฉันไปฉันจะเจอมันอีกไหม ตู้นี้มันหลบได้เปล่าว่าขอดูก่อนหนึ่งสอง เอ้ย อะไรวะเนี่ยอ้านี่เป็นวันพิเศษที่สุดในชีวิตของฉันเลยแม้จะพูดอย่างมั่นใจว่าทุกเวลามีบางอย่างพิเศษเกิดขึ้นกับฉัน ฉันได้ออกเดทกับเอมม่าในวันที่คริสต์มาส และทุกอย่างออกมาดีมาก แต่ฉันรู้สึกผิดหวังที่ฉันไม่สามารถพาเธอไปถึงร้านพิซซ่านั้นได้ เมื่อเราไปถึงที่นั่นก็กลับปิดลงและว่างเปล่าเราไม่เห็นแม้กระทั่งตัวละครที่เราชื่นชอบที่นั่น แต่เราก็ยังพอจะพบหนทางที่จะสร้างความบันเทิงให้กับเราได้ มีใครไม่ชอบเล่นขว้างลูกหิมะใส่กันบ้างล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคฉันได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว ขอไอก่อนนะ ไอแบบ I love you อะ <coughs> โอเคเฮ้ยใครปิดไฟบ้าเปล่า ใจเย็นๆนะให้น้อง ประตูนี้สินะ ที่จะทำให้ฉันไปเจอความจริงโอ้ โอ้ไม่กอด แต่ก็แทบมุ่งหน้าไปที่เจ้าหุ่นยนต์ สกปรกสกปรกนั่น มันเป็นหุ่นยนต์หมาอ้วน แมวมันบอกเออมันเป็นแมวอ้วนไม่ใช่เหรอ หน้าตามันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่แค่มีเลือดออกหุย เลขสวยเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เลขศูนย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะ โอเคเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ใช่ไหมไปในห้องที่เรากำลังจะไปกันนะครับ เอ่อขอดูก่อนนะ ห้องที่เราจะไปก็คือห้องฝั่งนี้ โอเค ระหว่างทางเราจะเจออะไรบ้างเราก็ยังไม่รู้เลยเฮ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยก่อนหน้านั้นมันไม่เจอนี่บ้า จำรหัสไม่ได้เลยอะไรนะ เก้า เอ่อเจ็ด ศูนย์ศูนย์
Well, I need to find the electrical panel.
โอ้ ย โอ้ย เฮ้ยบ้า โรงพักมีผีด้วยว่ะ บ้าเปล่า ให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้ย โอเค ก่อนที่ฉันจะเปิด ขอดูนี่ก่อน หัวหน้าชั้นของเรามอบหมายให้กับเรา ทุกคนต้องวาดวัตถุหรือตัวละครพิลึกพิลึกสำหรับวันฮาโลวีนนะ เธอพูดขึ้นว่าอยากให้กลุ่มของเราโดดเด่นในงานแสดงนิทรรศการที่กำลังจะถึง เอ่อ ฉันจะมีเอ่อแอนิเมทรอนิกเหล่านั้นได้ที่ร้านพิซซ่าได้ขึ้นมาทันที แต่ลงมือวาดมัน พวกมันห่างไกลจากความผิดปกติ เอ่อ จากความปกติก็คือพิลึกนั่นแหละ พิลึกกึกกือเลยใช่ไหม ขอดูนะ เรียบร้อย ดีขึ้น นะ
Now I need to turn on the second fuse box.
ตอนนี้ฉันจะเป็นต้องเปิดแฟลชที่สอง แฟลชที่สองแล้ว อุ้ย หันมาไม่เจอก็ดีแล้ว ค้นหาแผงไฟที่สอง แผงไฟที่สอง ตู้นี้เปิดได้ไหม มีปืนให้หน่อยไหมเนี่ย รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ ตู้เซฟนี้ก็ได้เปิดได้เบ้า เฮ้ย มีตัวเลขแปลกๆอยู่ด้วยครับ อืม มันสว่างขึ้นนะ แต่ก็หลอนขึ้นอยู่ดีนั่นแหละ โอ้โห มืดว่ะ ปึ๊บ
Holy shit.
อุ้ย ชิบหายแล้ว เอ้า เฮ้ย ทำไมมันมืดล่ะ แบตหมดเหรอ ตาย บ้า รับโทรศัพท์ มีการให้รับโทรศัพท์ อ๋อ มันยังเปิดได้อยู่ครับ โอเค มีอะไรแถวนี้บ้าง ตอนนี้มันเป็นเครื่องตรวจจับโลหะครับ อ๋อ นี่คือกรมตำรวจของเรา ขอดู เฮ้ย แบ็กแมนนี่ว่า ให้ตายเถอะ นี่ไงผู้ ผู้ ผู้ต้องหา ไอ้โล้น มีไอ้โล้น ไอ้หนวด แล้วก็ไอ้ผอม อะไรมัน อะไรมันมาขัดขาดแถวนี้วะ แล้วใครมันมาตัดสายไฟของฉันเนี่ยฮะ ขอดูหน่อยสิ หนูเปล่า เออ ได้เวลาไปรับโทรศัพท์แล้วว่ะ ขัดเนื้อเรื่องไม่ได้ด้วยนะ นี่เปิดได้ปะเนี่ย ปั๊บ เปิดไม่ได้อยู่ดี ไม่อยากไปเจอมันเลยเว้ย เอาใครโทรมา แล้วเจ้า เอ้า เฮ้ย เจ้าแมวบ้านะมันหายไปเว้ย มันล็อกอยู่ โอเค โอ้รับก็ได้ เอาละจำอะไรขึ้นมาได้บ้างไหม แกชอบของขวัญที่ฉันให้ไหม ถูกใจไหม มันชอบเล่นมาก อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งมาว่ะ มันวิ่งมาฮะท่านผู้ชม มันวิ่งมา มันมา มันมาแล้ว มันมาแล้ว ได้เวลาหนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ทำไมเลี้ยวไม่ได้ เลี้ยวสิ ไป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  โอ้โห โหลดผี ไม่อยู่แล้ว นี่เรียบร้อย ฟังก่อน ได้ยินเสียงฝีเท้านั่นไหม โอ้ย มันมาแล้ว เจ้าแมวนี้มันมีชีวิตแล้ว เฮ้ยบ้า อะไรเนี่ย ค้นหาคีย์การ์ดในห้องล็อกเกอร์ เพื่อเปิดประตูที่มีไฟสีน้ำเงิน แต่มันยังอยู่ในห้องฉันเลยอ่ะ เฮ้ย บ้า แล้วจะออกไปยังไงอะครับ แมวอ้วน มันกำลังมุ่งหน้าไปฮะ กำลังออกไปจากที่นี่ ไปยังวะ เสียงฝีเท้านั้นมันหายไปฮะ บ้า เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกไม่ดีเลย ล็อกอยู่ เฮ้ย รู้สึกไม่ดีเลย บ้า ใครมันจะกล้าเข้าวะ ปิดประตูก่อนดีกว่าเว้ย เฮ้ย รู้สึกไหม ได้ยินไหม มันมีเสียงแบบ ไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้ามา แท็บเล็ตก็เปิดไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห โอเค let's go ไม่มีอะไรต้องน่ากลัวแล้ว ฉันขอไปเก็บคีย์การ์ดก่อนนะ เอ้า มันไม่ใช่คีย์การ์ดบ้า ขอเข้าไปในนี้ เฮ้ย